วันที่ 19 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายเกรียงไกร สะเภาคำ นายกเทศมนตรีเมืองดอกคำใต้ พร้อมด้วย นางดวงใจ คงคา รองนายกเทศมนตรีเมืองดอกคำใต้ และนายณรงค์ชัย โอต๊ะแปง ปลัดเทศบาลเมืองดอกคำใต้ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองดอกคำใต้ ครั้งที่ 1/2565 โดยมีเรื่องเสนอให้ที่ประชุมพิจารณา คือ การแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองดอกคำใต้ ซึ่งการประชุมดังกล่าวจัดขึ้น ณ โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองดอกคำใต้ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา